อืม สุดยอด สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผมไอเบิร์ด วันนี้ผมก็จะมาทำเมนู ไก่ต้มซีอิ๊วนะฮะ วันนี้ก็ เตรียมวัตถุดิบมาให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง ไก่ต้มซีอิ๊ว
ครับวัตถุดิบของเราก็มีนะครับไก่ส่วนปีกครึ่งกิโลนะครับน้ำตาลปี๊บหนึ่งร้อยกรัมครับพริกไทยตำป่นหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับกระเทียมหกกลีบนะครับซีอิ๊วดำสองช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวสี่ช้อนโต๊ะนะครับรากผักชีห้าต้นตะไคร้ทุบสามต้นใบมะกรูดห้าใบครับเดี๋ยวเราก็มาลงมือทำกันเลยครับไปครับ
ก็มาครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะมาลงมือทำกันเลยครับ ผสมเครื่องปรุงลงไปในหม้อกันเลยครับ
Okay.
ขั้นแรกนะครับ น้ำตาล ทรายน้ำตาลมะพร้าวนะครับไม่ใช่น้ำตาลทรายพูดผิดนะครับใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ ใส่ลงไปเลยครับ
Okay.
ตามด้วยซีอิ๊วดำครับ ใส่ลงไปเลยครับ ก็จะเป็นการเพิ่มสีสันให้กับเนื้อไก่นะครับซีอิ๊วดำเนี่ย แล้วก็เม็ดพริกไทยครับป่นละเอียดนะครับใส่ลงไปเลยครับ
แม่มันจะหอมฉุย
ตามด้วยกระเทียมครับ ใส่ไปเลยครับ
Okay.
รากผักชีใบมะกรูด ตะไคร้ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ คนให้เข้ากันครับ คนเลยครับให้เข้ากันเลยครับ คนให้เข้ากันเลยครับ เนี่ยนะครับ น้ำต้มไก่ซีอิ๊วเราก็จะสีสันประมาณนี้ครับ นะครับ เมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ชิ้นไก่ลงไปนะครับ
Okay.
นี่ครับชิ้นไก่นะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปทั้งหมดเลยครับ
Okay.
พอใส่ชิ้นไก่ลงไปแล้ว เดี๋ยวเราก็ ปิดฝาครับ แล้วก็เปิดไฟกลางทิ้งไว้ ยี่สิบนาทีเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ ครบ ยี่สิบนาทีแล้วฮะเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงไก่มันจะเด้งตึงดึงดังกันหรือยังครับมาดูพร้อมกันเลยครับ
Okay.
เป็นไงครับเป็นไงครับสีสันไก่เด้งนี่เด้งขึ้นมาเลยครับดูปลีกเด้งขึ้นมาเลย นี่ นี่ครับ เราก็จะ คนดู ว่าเป็นยังไงครับว่าไก่เริ่มได้ที่แล้วหรือยังท่านผู้ชมน่ากินไหมครับนี่ เด้งๆเลยครับดูนี่ครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
นี่ครับเดี๋ยวไป
มันยอดมาก
เราก็อย่าคนแรงนะครับเดี๋ยวหนังไก่มันแตกแล้วมันจะไม่สวยงามนะครับเวลาจัดใส่จานนะครับท่านผู้ชม ครับแล้วก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะตั้งทิ้งไว้อีกสิบนาทีนะครับประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราก็จะยกลงแล้วก็ไปตักใส่จานนะครับรอไปก่อนอีกสิบห้านาทีมาดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ครบ เวลาครั้งสุดท้ายนะครับสิบห้านาทีนะครับเราไม่เอาถึงยี่สิบนาทีแล้วเราเปลี่ยนใจรีบครับหิว มาดูกันนะครับ
แม่มันจะหอมฉุย
เป็นยังไงครับ หน้าตาสีสันเป็นไงน่ารับประทานไหมครับ ตอนนี้ก็สุกได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมาตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟกันเลยครับมาดูสีสันหน้าตาเป็นไงครับไปเลยครับท่านผู้ชม
Okay.
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคน ไก่ต้มซีอิ๊วนี่ครับ หน้าตาสีสันน่ารับประทานไหมครับ
แม่มันจะหอมฉุย
นี่เข้ามาดูใกล้ๆครับ เป็นไงครับไก่ซีอิ๊วต้ม เอ้ยอะไรวะไก่ต้มซีอิ๊วครับ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับอันนี้รสชาติจัดจ้านแน่นอน นะครับแล้วก็มีน้ำซุปนะครับไว้ซดคล่องคอก็
Okay.
เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง อ่าเนื้อไก่เด้งๆเลยครับหอมมาก ก็ ช้อนไม่ถนัดนะครับท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับใช้มือนะครับเพราะว่ากินเองครับ เป็นไงครับ นี่ครับ จิ้มลงไปนะครับ จิ้มซีฟู้ดครับ แล้วก็ หม่ำเลยครับ อืม สุดยอด รสชาติ กลมกล่อมครับ ถ้าเราแบบกินไก่เราแบบน้ำซุปตามได้นะครับนี่น้ำซุปผมก็ จัดมาไว้ครับต้มแล้วก็
แม่มันจะหอมฉุย
ถูกใจ
มีอีกไหมงามไส้
อ๋อ ก็สำหรับเมนูเมนูนี้ก็เป็นไก่ต้มซีอิ๊วนะฮะเสิร์ฟพร้อม อ่าน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ก็เมนูนี้ก็ใครจะลองไปทำรับประทาน
Okay.
ก็ สามารถนำไปทำได้นะครับ บอกเลยครับรสชาติอร่อยกลมกล่อมนะครับ ไก่นี่หวานเจี๊ยบ ก็คลิปนี้ก็ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษท่านผู้ชมด้วยครับ ใครจะติติงหรือว่ามีคอมเมนต์อะไรที่จะแนะนำผมเข้ามาก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็วันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วครับสำเร็จครับไก่ต้มซีอิ๊วของเรา เดี๋ยววันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
Okay.
ช่อง iBird นะครับ ส่วน YouTube ก็ iBird Channel นะครับ เข้าไปติดตามกันได้นะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Yo, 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 yo.